คลิปนี้จะมาบอกเคล็ดลับการดูแลต้นแก้วในบ้านของเราให้ออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูแลต้นแก้วกันนะคะ ต้นแก้วในกระถางนี้ เราปลูกไว้ในบ้านเราเนี่ยมานานมากกว่าสี่ปีแล้วค่ะ เราดูแลต้นแก้วในกระถางนี้ให้ออกดอกและมีกลิ่นหอมตลอดปีเลยค่ะ ต้นแก้วในกระถางนี้เนี่ยออกดอกมาหลายรอบแล้วค่ะ ตอนนี้ดอกร่วงหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูแลต้นแก้วของบ้านเรากันนะคะ อันดับแรกเราจะตัดแต่งกิ่งกันก่อนค่ะ การตัดเราจะตัดที่บริเวณปลายยอดค่ะ เพื่อให้ต้นแก้วมีทรงพุ่มที่สวยงามค่ะ ไม่ต้องไปเสียดายกิ่งที่มันเกิดดอกไปแล้วนะคะ โดยธรรมชาติของต้นแก้วนี้นะคะ เมื่อเราตัดกิ่งออกเนี่ยก็จะเริ่มแตกกิ่งใหม่ จะทำให้ออกดอกดกค่ะ นอกจากที่เราเนี่ยจะตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ เราก็ตัดใบที่แก่ๆออกด้วยค่ะ ใบแก้วที่เราตัดมานี้นะคะ อย่าทิ้ง เราเอาไปทำปุ๋ยหมักได้ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองค่ะ เราจะบำรุงต้นแก้วด้วยปุ๋ยมูลไก่อัดเม็ดค่ะ การใส่ปุ๋ยเราจะใส่โดยวิธีการโรยรอบๆขอบกระถางค่ะ ในปุ๋ยมูลไก่นะคะ จะมีธาตุฟอสฟอรัสสูง ช่วยในการเร่งดอกของต้นแก้วค่ะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยมูลไก่อัดเม็ด เราก็จะกลบดินด้วยดินใบก้ามปูหมัก ผสมกับปุ๋ยคอกหมัก อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ แล้วเราก็กลบหน้าดินด้วยกาบมะพร้าวสับด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่ม เพื่อให้ปุ๋ยละลายค่ะ ช่วงนี้เราจะดูแลรดน้ำเช้าเย็นทุกวันนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่สามนะคะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยมูลไก่อัดเม็ดผ่านไป ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ เราจะใส่ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 ค่ะ การใส่ปุ๋ยเราจะโรยรอบๆขอบกระถางค่ะ หนึ่งกระถางก็จะใส่ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ จะมีธาตุอาหารครบทั้งสามธาตุเลยค่ะ ก็คือธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียมค่ะ หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วก็นำดินมากลบด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลบหน้าดินด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ แล้วก็รดน้ำตามให้ชุ่มค่ะ เราจะรดน้ำเช้าเย็นติดต่อกัน สาม วัน เพื่อให้เม็ดปุ๋ยละลายค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะหยุดให้น้ำ สาม วันค่ะ เพราะว่าถ้าเรารดน้ำทุกวันตลอดไปเนี่ย ก็จะทำให้ต้นแก้วเนี่ยมีใบเกิดขึ้นจำนวนมาก แล้วก็ไม่สร้างตาดอกค่ะ การหยุดรดน้ำเนี่ยเป็นการบังคับให้ต้นแก้วเนี่ยเกิดตาดอกค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สี่ค่ะ หลังจากหยุดรดน้ำ สาม วัน สังเกตดูจะเห็นว่าใบเนี่ยเริ่มเฉาแล้วนะคะ เราก็จะใช้ฮอร์โมนไข่นมสด ผสมกับน้ำพ่นในตอนเช้าค่ะ เพื่อเร่งให้เกิดตาดอกมากขึ้นค่ะ หลังจากที่เราพ่นฮอร์โมนไข่นมสดเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเนี่ย สังเกตดูก็จะเห็นว่าเริ่มมีตุ่มดอกเล็กๆเกิดขึ้นเต็มต้นเลยค่ะ หลังจากเริ่มติดตุ่มดอกแล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเราก็จะรดน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะ แล้วก็ถ้ามีใบเยอะก็พยายามตัดใบออกด้วยนะคะ ต้นแก้วถือว่าเป็นไม้ประดับที่ชอบแสงแดดนะคะ เราจะนิยมปลูกไว้กลางแจ้ง จะนิยมขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่งและตอนกิ่งค่ะ คนไทยนี่นะคะมีความเชื่อกันว่าเนี่ยหากเราปลูกต้นแก้วไว้ที่บ้าน ก็จะส่งผลให้คนในบ้านเนี่ยมีจิตใจอันบริสุทธิ์ เปรียบเสมือนกับแก้วที่มีความใสสะอาดสดใส ก็เลยนิยมปลูกไว้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้าน และที่สำคัญเนี่ยดอกแก้วยังมีสีขาวบริสุทธิ์สะอาดตา และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ โชยไปไกลๆด้วยค่ะ บ้านเราจึงปลูกต้นแก้วไว้หน้าบ้านค่ะ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีภายในบริเวณบ้านของเราค่ะ หลังจากที่เราพ่นฮอร์โมนไข่นมสด ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ ตอนนี้ต้นแก้วของเราออกดอกเต็มต้นแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เคล็ดลับการดูแลต้นแก้วที่ปลูกในกระถางให้ออกดอกดกของบ้านเรา ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อยากให้เพื่อนๆไปทดลองปลูกต้นแก้วไว้ประดับบ้านเรากันค่ะ คลิปต่อไปอยากให้ปู่ย่าปลูกอะไร ช่วยกันคอมเมนต์มานะคะ ปลูกผักกินเองสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ